นะครับจะมาดูการใช้งานของสว่านนะครับ
แสนมันหวานเมาแสน
สว่านตัวนี้นะครับ
มันบ่ได้ว่าเป็นล้าน
ซื้ออยู่ร้าน ดี ไอ วาย นะครับ มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ
ก็เห็นติรายจ่าย
แล้วก็การใช้งานนะครับ ตัวนี้ปรับหมายเลขสองนะครับ จะหมุนเร็วนะครับ หมายเลขหนึ่ง จะหมุนช้านะครับ นี่จะมาดูนะครับว่าสามารถเจาะปูนได้หรือไม่นะครับ
อันนี้แหละที่มันว่า
เจาะได้นะครับ ผมลองเจาะดูแล้ว ตอนแรกใช้งานใหม่ๆนะครับ อาจจะต้องลองเจาะปูนไม่เข้านะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้มันดีๆนะ มันสามารถเจาะได้นะครับเจาะปูนนะครับ เจาะปูนที่ไม่ใช่เจาะงานหนักมากนะครับ สามารถเจาะใส่พุก
มาดูไฟฟ้าดิไฟฟ้าดับรถรถ
เดี๋ยว
อันนี้มันดันไปหรือเปล่ามาดูสิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สางปัญหาอย่างนี้มันว่านะ
ส่วนตัวนี้นะครับ ในอันนี้ซื้อมาในราคาแค่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ก็สามารถเจาะปูนได้นะครับ ที่ไม่ใช่งานหนักมากนะครับ ไว้แขวนพุกติดพุกยึดพุกนะครับ ด้วยขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแรงทอร์กนะครับ แรงทอร์กก็มีแรงทอร์กสูงสุดก็ สิบแปด นะครับ ก็คือได้แรงบิด สิบแปด แล้วมันก็จะหยุดนะครับ ก็ถือว่าใช้งาน
นั่นไหนยังเขียนว่า
เจาะปูนได้ ถือว่าโอเคนะครับ
อืม
ก็สามารถใช้ดอกเจาะไม้เจาะเหล็กได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นดอกเจาะปูนนะครับ ถ้าเราจะเจาะไม้ เราก็ดอกเจาะไม้มาใส่นะครับ อันนี้เป็นดอกเจาะปูน เจาะไม้เจาะเหล็กได้หมดนะครับ คุ้มค่านะครับ เอาจริงๆเลยผมซื้อมานะครับ ตอนแรก เอามาเจาะปูนลองดูนะครับ ปรับฟังก์ชันไม่ถูกนะครับ มันก็ไม่เจาะไม่เข้านะครับ อันนี้ก็เลยต้องมาปรับเป็นฟังก์ชันให้มันเร็วนะครับ ก็คือหมายเลขสองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันเจาะปูน เจาะไม้ เจาะเหล็กนะครับ เจาะปูนนะครับ อันนี้เจาะปูนเข้านะครับ ทดสอบดูแล้ว